รอวันอาทิตย์สิบโมงกดผ่านใน TikTok ก็ได้หรือแว็บส้มก็ได้แล้วแต่ถนัด กี่บาทเฮ้ย
เฮ้ย
เอาพี่อิงพี่อิง อาติตาช็อป ต้องรอต้องรอมีเฮ้ยมีคนเหมือนรู้ราคาเลยวะ อ๋อ spoil หมดแล้วนี่ว่า สวัสดีทุกคน
ฉันเลือกรูปก่อน
รอรอรอลงแป๊บหนึ่งกำลังอัพโหลด เดี๋ยวพออัพปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้ไปคอมเมนต์กัน
ไฟล์ใหญ่มากไฟล์ใหญ่มากรอนานแล้วใช่ทุกคนการรอกัดโกรธละหงุดหงิดละ
สิบนาทีและ
หงุดหงิดละเริ่มหงุดหงิดละ นานมาก ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้เพราะ
อุ๊ยมีคนส่งดอกไม้ไฟมาให้
เพราะมันคือไฟล์โฆษณาแต่ก่อนที่จะเป็นอันนั้นฉันขอลงรูปก่อน
อ่ามีใครเห็นหรือยังมีใครเห็นหรือยังยัง ใครยังไม่เห็นบ้างดีกว่าใครยังไม่เห็นแพ็กเกจบ้าง อุ้ยมีคนส่งอะไรให้ละอ๋อไอเต้ส่งให้ พี่ตุงศึกษาเขียนแผนธุรกิจได้จากไหนในวิดีโอเดี๋ยวนี้มีเต็มเลยครับ search เลยแผนธุรกิจเขียนไม่ยากแต่ถ้าเขียนให้ดีอะยาก หนูเห็นคลิปที่ลงแล้วค่ะ
หืม จริงเหรอ
เห็นในไหน
พี่ไปดูก่อน
มีคนเอาไปลงก่อนเหรอ ยังไม่เห็นเลยค่ะดูได้ช่องทางไหน ดูได้ช่องทางไหนเดี๋ยวผมกำลังบอกอ่านี่นี่นี่ดูได้ช่องช่องทางนี้ เราพูดไม่ได้เดี๋ยวเราจะโดน
ตอนนี้เลียวมากนะทุกคนกำลังกำลังรีบอัพไฟล์ลงอยู่
แบรนด์ กำลังไล่บี้อยู่
กำลังไล่พี่อยู่
คลิปเมื่อวานเห็นแล้วค่ะ มีคนเอาไปปล่อยก่อนเหรอ ลิฟต์มาเยอะไหมรอบแรกรอบแรกไม่เยอะครับหมื่นกว่าหมื่นนิดนิด
หมื่นกว่าแท่ง ใช่หมื่นกว่าแท่งหมื่นกว่าแท่ง
ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อย อยากเห็นลายกล่อง
รอแป๊บนึงนะต้องรอฝั่ง Official ลงก่อน
อ๋อเป็นกฎเหรอ
มันเป็นกฎมันเป็นกฎต้องรอ Official ลงก่อน
นี่อยู่ในมือผม
ขอให้กดทันขอให้กดทันขอให้กดทัน
ลองไป stop ดูทุกคน เนี่ยอยู่ในมือ
เฮ้ยอ่ะ ขอร้องขอ Official ลงก่อนได้ไหม
โอเคโอเค
ขอ Official ลงก่อนนะ
แล้วเมื่อวานกูก็โบะไปละกลางไลฟ์ ด้อมซอเปิดอีกทีวันไหนคะใครใครมาจากในด้อมซอบ้างในเนี้ยมีใครอยู่ในด้อมซอปะ
เอ้ยใครอยู่ในด้อมพี่การบ้าง
เออมีมีใครตามมาจากในด้อมมะ
มีใครอยู่ในด้อมพี่บ้าง
ขายกี่โมงคะสิบโมงครับสิบโมงวันอาทิตย์
เกิดอะไรขึ้น
มาลืนมาลืนนี้
เกิดอะไรขึ้นจริงๆวันนี้เรามีการเปิดตัวลิปออยนะคะตอนหนึ่งทุ่มตรงแต่ว่าตอนนี้คือการกำลังรอให้ Official ลงก่อน
อ๋อเขาบอกว่าตกใจนึกว่าเปิดตะกร้าแล้วรีในช่อง Official ถี่มาก ตะกร้า
นี่รีเหมือนกันยังไม่ขึ้นเลย
ตะ ตะกร้าตะกร้าใน official มาวันอาทิตย์สิบโมงครับ
มาวันอาทิตย์สิบโมงเช้าค่ะ
อืมสิบโมง
ใช่ ตอนนี้รอเหมือนกันทุกคนดูถี่มาก รอรอเหมือนกัน
ขายใน TikTok ด้วยทุกคนแล้วก็มีในทุกช่องทางเลยไป search เอา
คือต้องบอกก่อนว่าไฟล์มันใหญ่มาก เพราะว่าเราอะใช้
ไม่เดี๋ยวทุกคนเห็นวิดีโอแล้วก็จะรู้
อ่ะเดี๋ยวรอรอเห็นพร้อมกัน
เดี๋ยวเห็นวิดีโอแล้วก็จะรู้
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมมันถึงนานขนาดนี้วะ
ข้าวด้อมแล้วออกจ้ารอซื้อให้ลูกน้องค่ะว้ายซื้อให้ลูกน้องใช้ไม่ใช้เองเหรอครับ
อุ้ย ทำไมไม่ใช้เองแม่
ใช้เองด้วยนะ นี่ผมก็รอ spoil ในไลฟ์อยู่เนี่ย สรุปขายวันไหนอันนี้มี affiliate ด้วยนะทุกคน เปิดขาย affiliate ด้วยนะ
ฝากเบาเพลงหน่อยครับ ตอนนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตา ใจจดใจจ่อ
เข้าด้อมยังไงครับพี่การจะประกาศผ่านในด้อมอีกทีหนึ่งเป็นลิงก์แต่ว่ารอบล่าสุดนี่ก็คือใส่เข้าไปพันคนประมาณสองนาทีนาทีหนึ่งแล้วก็เต็ม
ใช่
มีกี่สีคะมีสองสีครับมีสีชมพูกับมีสีใส เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าแต่ละสีมันคืออะไร ไม่เคยทันเข้าด้อมเลย จริงๆจริงๆด้อมอ่ะคือคนเข้าเร็วมากคือตอนแรกคิดไม่คิดว่าคนจะเต็มเร็วก็คือเปิดแค่ว่าประมาณสิบนาทีอ่ะคนเข้าประมาณสามสี่พันสามพันกว่าสี่พันเออ อืม เร็วจริงสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่เหรอคะ เดี๋ยวจะบอกการยังไม่ให้ผม spoil เลย
ต้องรอ official ลงก่อนมันเป็นกฎ
การเออการยังไม่ให้ผม spoil เลย
พี่ซุงน้องไม่เห็นหน้าพี่ซุงเลย ชอบทำหน้าแบบ ชอบเอาหน้าไปแค่นิดเดียว
หน้าการ์ดใหญ่
<laughs> เฮ้ย ได้ยัง ยัง
มาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วทุกคนมา
มาแล้ว
เรามา react พร้อมกันเถอะ มา อันนี้ดูดูพร้อมกันเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเครื่องนี้ให้คนดูดู
มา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  ใครดูแล้ว ดูเสร็จแล้วคอมเมนต์เลย มาหนึ่งสองสาม
อ่ะ สองสาม
กล้องชัดมาก ว้าว มันมีความเยิ้ม มันมีความอะไร แกแพ็กเกจคือน่ารักมาก ตื้นตันใจสุดๆ ว้าว โอเค
อืมอย่างกับอย่างกับขายเจ้าหญิง
เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคน
กูเม้นก่อน
เห็นยังเม้นก่อน
กูเม้นก่อน
เม้นยังทำหน้าที่ก่อน ช่วยกัน
ว้าย
สวยไหม ชอบไหม กี่คะแนนว่าพวกแกไปคอมเมนต์ด่วน
วันอาทิตย์
สวยมาก
สิบโมง
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
เจอชอบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังเม้นกำลังเม้นไปเม้นก่อน
ไปเม้นก่อน
<laughs> ไปเม้นก่อน
สวยยัง กี่คะแนนแกว่า
นะ สิบโมงเช้ายังไม่ได้นอน
เอาละ
มาครบ
เกียมตัว
ผมเม้นละ
ยังไง
ขอดูอีกรอบนึง
สวยอะดูอีก
เฮ้ยนี่เป็น ทรี ดี นี่หว่า
ใช่เป็น ทรี ดี ด้วย
สีสวยฉ่ำมาก เต็มร้านไม่หัก
โอเค พร้อมจะเห็นแพ็กเกจจริงยัง
อืม
พร้อมเห็นกล่องยัง
อืม
เฮ้ยดูดิน่ารักมากอ่ะอย่างแรกเลยนะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าคอลเลกชันนี้ใช่ไหมเป็นคอลเลกชันที่พิเศษมากๆเพราะว่าเราทำกันค่อนข้างนาน
โอ้
นานแบบ
นานมากคืออย่างนี้ค่อนข้างนาน
นานมากๆ ใช่นานมากๆแล้วก็จริงๆมีอีกทุกคนอันนี้คือแค่เปิดตัวคลิปแรกเฉยๆมีทั้งแบบภาพสตูดิโอมีแบบไปถ่ายแพ็คชง pack shot มีแบบละมุนน่ะอ่ะเดี๋ยวทุกคนรอดูต่อเพราะว่ามันแค่เปิดตัวแค่นิดหน่อยอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาแต่งหน้าให้ดูด้วยแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูกล่องทุกคนความแบบน่ารักมาก
แกะแกะให้เขาดูดิ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอาอีกดูอีก
ดูอีกชอบ ส่งส่งเข้าด้อมก่อน
นี่ อันนี้เป็น ทรี ดี ด้วยทุกคน นี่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 อันนี้เป็น ทรี ดี ด้วย นี่เห็นปะ เป็น ทรี ดี คือให้มันสื่อถึงแบบความแบบมันเงา อยากดูกล่องการ์ด
ส่งให้ด้อมฉันก่อนแป๊บนึงฉันมีด้อม
รอ
ฟุงคุยกับคนดูไปสิ
รอด้อม ละมุนมากไม่เคยทำให้ผิดหวัง จริงเหรอ
เราอันนี้ต้องไม่ผิดหวังทุกคนเพราะนี้น่ารักมากอ่ะ
สุดปังสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนก็คือสิบโมงวันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาเปิดขายครับทุกช่องทางเลย ทุกช่องทางเลยใน TikTok ก็มีเหมือนกันนะ
อืม
ทรี ดี สวยมาก
สวยมากชอบ
คือตอนแรกอ่ะกะจะทำ ทรี ดี แหละแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วเอากล้องจริงถ่ายดีกว่าน่าจะแบบเทพกว่า แปรงหัวใหญ่ไหมคะ
แค่นี้ อันนี้แค่นี้ใช่ไหมอยากเห็นรูปที่พวกพี่ไปถ่ายกันหรือยังฉันลงก่อนเลยดีกว่าฉันลงก่อนเลย
อันนี้คือแปรง จะเทียบไงให้ดูเทียบกับแปรงปกติแล้วกัน
มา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 
อ่า
จากเพลงนี้ปะดูไม่ดู
อันนี้คือแปรงปกติอันนี้คือแปรง อ่ะเนี่ย อันนี้เรียกใหญ่ไหมทุกคน อันนี้คือแปรงหัวใหญ่ใช่ไหม คือผมไม่รู้ว่าใหญ่แต่ละคนเท่าไงนะอันนี้คือเทียบให้ดู ราคา
ขอลงก่อนได้ไหม
ลงอะไรอ่ะ
แกขอลงรูปของการก่อน
กูแต่งตัวรอเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อยากได้ คือบอกเลยว่าตอนนี้กำลังพี่การกำลังเช็ค feedback อยู่นะคะว่าคนชอบไหมใครยังยังไม่มีใครเห็นไหม อ้าวซื้อขนตาปลอมมาทำไมอะ
ก็เห็นเขาฮิตกัน
ซื้อมาให้
ฮะฮะฮะ อะไรนะ เอาเอาเอา เอา โอ้ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย มึงอะไรลงคอเหรอ มืออะไรลงคอเนี่ย
สำลักน้ำลายตัวเอง
มึงโอ้โหมึงสำลักเหมือนมึงสะดุดลูกชิ้นอะ
ตื่นตื่นเต้นเกิน ตื่นเต้นเกิน
โอ้วิดีโอจึ้งมากแน่นอนครับวิดีโอแน่นอน
ตื่นเต้นเกิน โอเคทุกคนต่อไปก็คือจะเป็นรูปนะคะจะเป็นรูปต่างๆโอเคฉันขอแบบ
คือเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นการ์ดก่อน
ลงก่อน
มันติดยังไงวะ มันติดยังไงวะใครก็ได้บอกที
ซุงทำไม ซุงทำอะไร ซุงทำอะไร
ไม่คือคือตอนนี้ผมกำลังทดสอบอยู่ว่าเป็นผู้หญิงมันลำบากขนาดไหน
ซุง
กูติดผิดเหรอ
ซุงของการ์ดซุงซึมให้การ์ดไม่ใช่ไง การ์ดขอลงก่อน
เฮ้ยแบบ
มีหลากหลายอย่างที่ต้องทำเยอะเหลือเกิน
ผู้หญิงมันอยู่ไปได้กันกันยังไงอ่ะคือหนักมากเลยอ่ะ ไปไปให้สุดเขาบอกว่าทำอะไรทำให้สุดเดี๋ยวผมจะติดแม่งสองข้างเลย เดี๋ยวนี้รับบทเป็นการ์ดเอง
ซุงลงรูปไหนดีทุกคนพี่เปลี่ยนลุคพี่บอกเลยว่า
รูปรูปนี้
จึงฉันเป็นนางแบบเอง
คือเห็นเป็นทุกคอลเลกชันเลย
อยู่แล้ว
ทุกคนมันติดยังไงวะคือมันต้องหลับตาก่อนใช่ไหมหลับตาแล้วแปะถูกปะ หลับ หลับตาแล้วแปะ ถูกไหม
อะ พร้อมยัง
หลับตาแล้วแปะ ฮะ สูงไปเหรอ มึงมันจะเข้าตากูอยู่แล้วเนี่ยติดสลับข้างกันค่ะ น่ารัก มึงเปลี่ยนโทรศัพท์ไลฟ์ไหม
ทำไมอะ
อันนี้มันเครื่องเก่ามึงคือเครื่องมึงอยู่นี่แล้วเครื่องเก่าอยู่นี่อันนี้คืออีกเครื่องหนึ่ง
ได้มาสิมาสิ
ทุกคนขอเปลี่ยนโทรศัพท์แป๊บนึง
โอเคอ่ะ
โทรศัพท์วันนี้ไม่ได้เรื่องเลย